สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรุ่งนะครับ ในรายวิชาศิลปะศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการพับแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพับแล้ว มาในคลิปนี้นะครับ ครูรุ่งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการพับและการพับสร้างผลงานของเรานะครับ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมก่อนอื่นเราไปเตรียมอุปกรณ์ที่สำหรับในการพับของเราก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะครับ 1. กระดาษ A4 นะครับ หรือกระดาษวาดเขียนนะครับ ที่เด็กๆหาได้นะครับ 2. สีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะครับ หรือสีอะคริลิก หรือสีที่มีความเหลวนะครับ 3. จานสี จานสีหรือภาชนะสำหรับการผสมสีหรือใส่สีนะครับ 4. พู่กันนะครับ พู่กันเราจะใช้สำหรับการผสมสีและการหยดสีนะครับ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีพู่กันในการผสมสี เด็กๆสามารถใช้หลอดกาแฟแทนได้นะครับ หรือบ้านใครมีหลอดหยดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้วิธีการและขั้นตอนการทำก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสร้างผลงานของเรากันนะครับ อันดับแรก วิธีการพับนะครับ เด็กๆนะครับ นี่คือวิธีการพับกระดาษนะครับ เราจะพับแบบพับครึ่งไว้ก่อนนะครับเด็กๆพับครึ่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มือรีดนะครับ เวลาเราหยดสีลงไปแล้วเราพับก็จะง่ายครับ เด็กๆครับ เมื่อกี้เราดูแล้วเป็นวิธีพับแบบครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้จะแบบพับแบบทะแยง แล้วเด็กๆก็รีด นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการพับของเราเตรียมกระดาษไว้เลยนะครับ พับเหมือนครูไว้เลย เด็กๆจะพับแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่จะใช้แบบนี้จะดีกว่านะครับ เมื่อเด็กๆรู้แล้ววิธีการพับเป็นอย่างไร พับแบบไหนบ้างนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เด็กๆผสมสีที่เด็กๆจะใช้ในการหยดสีและพับสีได้เลยครับ เราไปดูว่าครูจะผสมสีอะไรบ้างในการพับ เด็กๆสามารถผสมสีตามใจชอบของตัวเองได้เลยนะครับ ไว้สำหรับในการพับของเรานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นขั้นที่เราจะต้องเตรียมสีของเรานะครับ เด็กๆก็มีจานสี มีพู่กัน มีสีนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ เราจะทำการผสมสีไว้ก่อนนะครับ เด็กๆดูกันเลยนะครับ ผสมสีตามที่เด็กๆจะใช้งานไว้นะครับ ครูก็จะใช้สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีดำ สีขาว เราก็ใส่น้ำผสมไว้เลยนะครับ ผสมเลยนะครับ การเตรียมสีของเราก็พร้อมแล้วนะครับ 3. วิธีการคือเราจุ่มสีนะครับ แล้วไปหยดบน กระดาษของเรา หรือเอาพู่กันจุ่มสีแล้วป้ายบนกระดาษของเรา และทำการพับ การหยดสีนะครับ การหยดสีลงไปบนกระดาษของเรา เด็กๆจะหยดให้ลักษณะของเป็นภาพ หรือ หยดอิสระตามใจของเด็กๆก็ได้นะครับ เราไม่มีข้อบังคับว่าเด็กๆจะหยดสีลงไปเพื่อสำหรับการพับอย่างไรนะครับ เด็กๆสามารถหยดได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตในการหยดสีและพับให้ดูนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย นะครับ เมื่อเด็กๆหยดสีลงบนกระดาษแล้วเราก็ทำการพับนะครับ แล้วใช้มือรีดนะครับ เมื่อเด็กๆหยดสีเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการพับวิธีพับนะครับ เด็กๆเห็นรอยที่เราพับไว้ไหมครับ เราก็พับไปเลยตามรอยของเรานะครับ กดลงไปนะครับ แล้วเด็กๆใช้มือรีดนะครับ รีดตาม ด้านสีที่เรา หยดไว้นะครับ แล้วค่อยๆคลี่ออกมา เป็นไงครับ นี่เป็นภาพ ที่เกิดจากการหยดสีแล้วกันเราพับก็จะเป็นภาพของการพับสีเห็นไหมครับ เด็กๆจินตนาการได้ไหมครับ ว่าเป็นภาพอะไรอาจจะเป็นภาพดอกไม้ก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้ในการเตรียมงานขั้นตอนการทำงานของเราแล้วใช่ไหมครับ ต่อไป เราจะไปทำกันเลยนะครับ ว่างานของเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูครูสาธิตให้ดูนะครับ ไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ครูจะสาธิตนะครับในการพับสีในงานของเราว่า ครูจะสาธิตเป็นภาพอะไรเด็กๆดูนะครับ ในการหยดสีลงไป เด็กๆสามารถหยดสีได้ตามใจตัวเองนะครับ ว่าจะให้เป็นภาพหรือ จะให้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วแต่เด็กๆได้เลยนะครับ เราอาจจะจินตนาการ ของ สีที่เราจะลง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเด็กนะครับว่า จะให้เป็นอะไรนะครับ หรือเด็กๆจะ หยดสีให้กระจาย ก็ได้นะครับ ไม่มีรูปแบบหรือเด็กๆจะเป็นรูปแบบก็ได้นะครับ ครูจะใช้ พู่กันนะครับ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเด็กๆอาจจะใช้ หลอดนะครับ ในการ จุ่มสีแล้วลงนะครับเดี๋ยวครูจะจุ่มสีให้ลงนะครับ แต่ครูก็จะ หยดสีไว้ก่อนนะครับ ครูจะลองจุ่มนะครับ จุ่มใช้หลอดดูด จุ่มลงไปเห็นไหมครับ เมื่อครู จุ่มสีลงไปแล้วนะครับ เราจะทำการพับนะครับ ครูจะพับแล้วนะครับ เห็นไหมครับครูจะพับตามรอยของเรา เด็กๆก็กดลงไปนะครับ กดลงไปแล้วรีดนะครับ รีดตามรอยของเรา รีดตามรอยได้เลยนะครับ เราจะคอยมาดูว่าผลงานที่เราพับจะเป็นภาพอะไร เปิดแล้วนะครับ ว้าว เด็กๆจินตนาการไหมครับว่ามันคือภาพอะไร ของครูอาจจะเป็นภาพผีเสื้อเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆสามารถนะครับ แต่งเติมเพิ่มได้นะครับว่าจะใส่ สมมติครูจะใส่หนวดเข้าไป ถ้าเป็นผีเสื้อครูก็ใส่หนวดได้ นะครับ เป็นไงครับ ผีเสื้อครูก็เสร็จแล้วนะครับ ผีเสื้อครูมันต้องมีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวครูจะทำดอกไม้เพิ่มดีกว่านะครับ ครูก็เหมือนเดิมครับ จุ่มสีที่เป็นเราคิดว่าจะเป็นดอกไม้ของเรา เดี๋ยวครูจะพับนะครับ ว่าดอกไม้ของเราจะเป็นเช่นไรบ้าง เป็นไงครับ เสร็จแล้วผีเสื้อบินอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ของครู งานของครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆ การพับกระดาษของเด็กๆ พับกันได้เป็นรูปอะไรไหม ภาพเด็กๆนะครับ สามารถจินตนาการ และต่อเติมเพิ่มเติมให้มีรูปร่างลักษณะหน้าตาของผลงานเพิ่มเติมได้นะครับ โดยเด็กๆอาจจะใช้พู่กันในการแต่งเติมเพิ่มเติมรายละเอียดของภาพ หรือเด็กๆบางคนก็อาจจะใช้ภาพที่เราพับตรงนั้นได้เลยนะครับ อาจจะไม่มีการตกแต่ง เป็นไงครับ การพับสี เด็กๆสนุกไหมครับ เด็กๆพับสีแล้ว สวยงามกันบ้างไหมครับ บางภาพหรือลักษณะของการพับสีของเด็กๆ บางคนอาจจะจินตนาการเป็นรูปร่างลักษณะอย่างอื่น เด็กๆสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ โดยใช้พู่กันเราเพิ่มเติมรายละเอียดของภาพเข้าไปได้นะครับ แต่สำหรับเด็กคนไหนที่ เราไม่จำเป็นต้องแต่งเติมภาพของเรา เราใช้เทคนิคการพับสีของเราออกมาเป็นภาพที่สวยงามแล้ว ก็จะดีมากนะครับ ครูอยากรู้ว่าการพับสีของเด็กๆที่มาออกมาเป็นภาพเป็นภาพอะไรกันบ้างเอ่ย อย่าลืมนะครับ เด็กๆพับสีเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายภาพผลงานของเด็กๆมาให้ครูรุ่งดูด้วยนะครับ ว่าผลงานของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่งมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ ครูรุ่งอยากเห็นผลงานเด็กๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ